นี่คือเป็นมินิสปริงเกอร์ครับ ตัวซ้ำเนี่ย ทางนี้คือเป็น เดือยเพื่อเราจะเสียบลงสายน้ำ แบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ปักหลักอย่างเสีย มีทั้งทุเรียนทั้งกล้วย ทั้งฝรั่งปลูกไปในสวนเนี่ยผสมผสานหลายๆอย่าง นี่คือรถขนอุปกรณ์นี่คือสาย พี อี ที่เราเดินครับสายเมนคือสองนิ้ว สายซอยคือหนึ่งนิ้ว แล้วก็ ต่อมินิสปริงเกอร์ตรงนี้เข้ากับ สายซอย หนึ่งนิ้ว ต่อแล้วเป็นลักษณะนี้ครับ เอาสิใส่ทุกต้นใหม่เลยครับ ทุกต้นเลย แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ บนสันนี่มีสามชนิด มะม่วงฝรั่งและสับปะรด ไอ้ตรงนี้ผมไม่มั่นใจ คือต่อไว้แล้ว มันเป็นบนสันเนี่ยเฮานาสิเอาโดยบ่มีสายดำตรงนี้ครับ สายจอยตรงนี้ นะเฮาสิเสียบมินิสปริงเกอร์ใส่สายได้เลย เพราะเฮาวางไว้เหนือดิน คือตรงนี้ บนขั้นที่เฮายกล่องขึ้นมาเนี่ย คือบ่มีการขยับขยายตรงใดแล้วมันบ่น่าบ่จำเป็น ลดค่าใช้จ่ายเรื่อง สายตรงนี้ครับ และก็เสาตรงนี้ครับ เสาตรงนี้ครับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้าพุ่นนะราคามัน ถ้าเราลดสาย เส้นน้อยนี่ กับเสานี่ลงไปก็สิเกือบสิบบาทนะครับ โดยเราเอาเฉพาะตัว มินิสปริงเกอร์ตัวนี้เสียบ ลงในสายซอยสายซอยนี่ได้เลย ก็เป็นการประหยัด ผมทดสอบไว้ครึ่งคู่ ครึ่งขั้น ถ้ามันบ่จำเป็น ต้องเปิดระบบน้ำมึงก่อน ปั๊มตรงนี้คือ ผมบ่แน่ใจว่าสองแรง หรือแรงครึ่ง เป็นยี่ห้อหยังเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน นะครับ นะครับทุเรียนลงไปยังมาถึงสองประมาณสองอาทิตย์ <laughs> จักสิหลอดจักคือสิเป็นจังใด ทุกอย่างมันต้องทดสอบไปเรื่อยๆเพราะใจเฮามัก ใจเฮามักงานอิสระงานส่วนตัว นะครับ ถ้ามันรอดเนี่ยครับ ประมาณ อาทิตย์ กว่าๆยังบ่ถึงสองอาทิตย์ครับ ก็เริ่มแตกละ อันนี้เป็นจิมจู นะครับ กำลังแตก กำลังแตก ทุเรียนกล้วยสับปะรด เนี่ยครับ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ลงไป สปริงเกอร์ สำหรับต้นทุเรียนกับสอง การเดินระบบน้ำ เดินเองครับ เดินเอง เดินเอง ออกความคิดเอง เมนสองนิ้ว ซอยหนึ่งนิ้ว ตัวซอยทุกตัว ต้องมีระบบวาล์วปิดเปิด เพื่อช่วยในการ ดันน้ำไปในที่สูง หรือยาวๆไปนู่นจนถึงรถที่จอดอยู่นู่น เผื่อสายไหนในหน้าแล้งมัน น้ำมันไม่ถึงก็ปิด เป็นบางตัวปิดอย่างเงี้ย ปิดตัวเนี้ยบางตัวเพื่อดันน้ำขึ้นไปให้ถึง ซอย ซอยคือตรงนี้ออกจาก สองนิ้วเป็นหนึ่งนิ้ว ซอยขึ้นไปนู่น ประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบเมตร ดันขึ้นไปด้วยปั๊มตัวนี้ ยี่ห้ออะไร แคปิตอล ลองดู ข้างบนหนึ่งตัว และยังมีข้างล่างโน้นอีกหนึ่งตัว ในบ่อนี้ก็ลงปลาดุก ลงปลานิล ลงปลา กระท่อนกระปุก ทุกอย่างลงให้หมด ลงปลาทับทิม ทับทิมลงน้อยเพราะน้ำมันอย่างเงี้ย ทับทิมมันต้องน้ำสะอาด แล้วก็น้ำหมุนเวียน ตะเพียนยังลงเลยเนี่ย <laughs> ในบ่อนี้ ลงทุกอย่าง วันนี้ให้คนงาน กั้น ริมโน้นมาถึงริมนี้ แล้วก็ริมนี้ กันเดือนหน้า ปลาเขาจะเจออากาศเปลี่ยนแปลงคือหน้าฝนจะหมด ให้เขากั้น กันปลามันคานลงไปข้างล่าง ออกจากบ่อไป เพราะเป็นบ่อใหม่ เนี่ยครับ บ่ถึงสองอาทิตย์การแตกเขาก็จะเริ่มเติบโตดี อันนี้ปลูกทดสอบ การปลูกทดสอบก็สวยงาม ไม่ได้หวังผลประโยชน์ อันนี้ทดสอบ ปีแรก อายุเขาก็น่าจะสองปีแล้วครับ น่าจะเป็นแตงโมครับพันธุ์นี้ ลูกไม่ค่อยใหญ่ หรือเป็นไส้แดงพื้นบ้านทั่วไป แต่เขาไส้แดงแน่นอน แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่ ลองห่อดูแล้ว ลูกเขาก็เต็มอยู่นะ ไม่ใช่ลูกไม่มี แต่ยังไม่ไม่ห่อ พอแล้งที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้ ปล่อยให้อดน้ำเลย ระบบน้ำลื้อทั้งหมดเนี่ย ลูกติดเต็มต้นเลย นี่คือลูกเขาขนาดนี้ เนี่ยเต็มเลยครับเนี่ย ลูกติดเต็มเลย แต่ไม่ได้ห่อ อันนี้คือทดสอบไม่ได้หวังผลนะครับ ลูกติดเต็มเลย ซื้อมาสิบต้นทดสอบ ให้น้องไปปลูกมั่ง ปลูกในตัวเองนี่ก็หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เอามาปลูกที่นี่เจ็ดต้น ตายไปหนึ่งต้น ไม่ได้ตายอย่างอื่นหรอก ตายเครื่องตัดหญ้า เนี่ยเหรอ ลูกติดเต็มอ่ะ เนี่ยลูก ปล่อยธรรมชาติ เนี่ย เคยห่อ เคยห่อไปแล้ว เคยห่อทดสอบแล้ว ลูกไม่ใหญ่ แต่ไส้แดงนะ ไม่ใช่ไส้แดง ลูกติดเต็ม โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มีแต่ลูกติดเต็มเลย อันนี้ก็เล็บมือนาง ตั้งใจจะปลูกหอมทองเพิ่ม เนี่ยยังไม่ถึงสองอาทิตย์ อันนี้คือจิมจูยังไม่ถึงสองอาทิตย์กำลังแตก เนี่ย กำลังแตก เนี่ยกำลังสวยงาม นี่คืออุปกรณ์ที่ยังทำไม่เสร็จตัวเนี้ย นี่คือขาตั้ง อุปกรณ์ขาตั้ง เนี่ยสามสิบเซนมั่งสี่สิบเซนมั่ง โดยใช้ตัวนี้เสียบหัว ขาตั้งนี่เพื่อกำหนดจุด ที่เราจะวางระบบน้ำรอบต้น เดี๋ยวดูทุเรียนดูจิมจูแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง ทดสอบ ได้ยินเขาว่ามาเยอะแล้วเนี่ย ประกอบอย่างนี้ ตัวนี้เป็นที่เสียบ นี่คือขา นี่คือลังของขาอุปกรณ์ตั้งทั้งนั้น หรือยกลังยกกล่องมาอย่างเงี้ย เนี่ยทุเรียนกับน้ำเจิงอยู่ ฝนตกสองวันสามวันละแต่ก็ดูสดใสอยู่ ใบเริ่มมีอาการนิดนึงเพราะน้ำมันขัง ต้นนี้เคยขังเคยใบเหลือง ใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงออกจากกิ่งตรงนี้ เพิ่มดินเข้าไปไม่ให้น้ำขังขังได้นิดหน่อย นี่คือกิ่งข้าง ใบสวยงาม ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ลงใหม่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหลือดั้งเดิมนะเพิ่งลงใหม่ <laughs> จะรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย การแตกเขาดี แตกตัวเขาดี เริ่มแตกตา เนี่ยสวยงามอยู่ แต่ทีนี้ว่าจะควบคุมให้มันรอดอยู่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวลงไปดูในร่องข้างล่างนู้น อันนี้เป็นที่นาครับ คิดว่าจะไม่ทำนา ก็เลยมีการจ้างแมคโครมา ขุดเป็นร่อง ตอนแรกว่าจะให้ทำร่องทั้งหมด พอแมคโครมาทำงานได้สามร่อง บอกไม่กล้าลงเพราะมันจะเข้าหน้าฝนพอดีกลัว กลัวติดหล่มแมคโครกลัวติดหล่ม เงือดไหล อันนี้คืออีกหนึ่งสายพันธุ์อันนี้คือหงเป่าสือ เนี่ยกำลังแตก อันนี้ก็สองอาทิตย์นิดหน่อย เนี่ยระบบน้ำมินิสปริงเกอร์อันนี้สายเมนอันนี้สายซอย โยงมาตรงนี้ เข้าทุกโคนกำลังแตกกำลังสวยครับ แต่ผลไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ยกำลังสวยกำลังแตก กำลังแตก กำลังเจริญ เนี่ยพอแตกมาเขาจะ หงเป่าสือนะ เนี่ยจะมีดอกมาด้วยแต่ยังไม่เอาแต่ยังไม่เอา ต้องให้คนงานสอย เด็ดดอกทิ้งทั้งหมด กะว่าจะทำทรงพุ่ม ทำต้นให้แข็งแรงไปก่อน มีดอกออกมาคือ ตัดทิ้ง กำลังแตก บางต้นก็กำลังแตกบ้างเนี่ย ก็ยังไม่ครบออกตามตายังไม่ครบสองมั่งสามมั่งสี่มั่งห้ามั่งหกมั่งแล้วแต่จังหวะ เนี่ย เริ่มมีมด เริ่มมีแมลงมาก่อกวนแล้วยังไม่ได้พ่นยาให้เนี่ย นี่คือศัตรูตัวฉกาจของเขาเลย ทั้งมดทั้งเพี้ยแป้ง มดตัวนี้กินกินใบด้วย เนี่ย หลังจากแตก หงเป่าสือนี่รู้สึกเนี่ยพื้นที่นี่เต็มหมดหงเป่าสือกับมะม่วง ทุเรียนลงมาไหมตรงนี้ก็ลงมานะทดสอบอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยกำลังแตกกำลังสวยสองอาทิตย์ การปลูกลงไปสองอาทิตย์เนี่ยกำลังแตกละ เนี่ย ต้นนี้แตกสมบูรณ์ ก็เริ่มแตกทุกต้นอ่ะถือว่าดีอ่ะ ภาพรวมถือว่าพอใจอ่ะในผลงานเนี่ย กำลังแตก แต่ระบบน้ำยังไม่เสร็จนะครับ ทั้งสวนเนี่ยยังไม่เสร็จ จากนี่เลย ขึ้นไปถึงนู่นเลยถนนนู่นเลย ตรงนี้น่าจะสี่ไร่ พื้นที่สี่ไร่กว่ากว่า เนี่ย แตกสวยงาม อย่างต้นนี้ยังไม่แตกนะต้นนี้ยังไม่แตก น่าจะแก่เกินดูจากลำต้นเขาแล้วน่าจะแก่เกิน เลยจะมันเคยแตกมาแล้วอ่ะเนี่ย มันเคยแตกมาแล้วแตกกิ่งมาแล้วเนี่ย แต่มันจะสร้างตาแล้วแตกกิ่งใหม่ได้อีกไหมน่าจะมีเนี่ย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  เนี่ยอย่างนี้กำลังสร้างตา เนี่ยกำลังสร้างตาจะแตกกิ่งใหม่ รอดูต่อไป เนี่ย ถ้าไม่แก่เกินมันก็จะแตกอย่างเงี้ย อันนี้แตกได้สวย แตกรอบตัวเลย ความสวยงามเขาแตกรอบตัวฝนก็กำลังมาคนงานก็ไปตัดโน่นไม้ไผ่ เนี่ย แตกได้สวยบางต้นแตกได้สวยมากแต่บางต้นถ้ามีความแก่ ของต้นพันธุ์จะแตกช้านิดหนึ่งเพราะมันเคยแตกมาแล้วรอบ มันน่าจะสร้าง ปมขึ้นมาใหม่ ปมการแตกตาขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่แก่เกินนี่เคยแตกมาแล้ว มาแตกใหม่ อันนี้สร้างสร้างปมใหม่ อันนี้กิ่งที่ที่เคยเกิดมาแล้ว เนี่ย เนี่ย เคยเกิดมาแล้ว แต่เขาก็มาสร้าง ปมขึ้นมาใหม่ อาจจะช้านิดหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้ากิ่งอ่อนพอดีพอดีจะแตกง่ายมากเลยเนี่ย และรอบทิศเลย อ่ะไปดูมุมโน้น เนี่ยรู้ว่าลวดหนามก็ต้องกันไปทั้งหมดสปริงเกอร์ทั่ว สปริงเกอร์ตัวนี้ใช้อย่างน้อยๆหลักพัน หนึ่ง ขั้นต่ำนะหนึ่งพันตัว เนี่ยของเป่าเสือนี่ก็สามร้อยกว่า สามร้อยกว่านี้รอขยายพันธุ์ของตัวเองเพื่อขยายลงไปตรงนี้ ไม่ทำนา จากนี่ไปถึงนู่นเลยคลองสาธารณะ ต้องดูผลงานตรงนี้ก่อนว่าสมควรถมต่อไหมหรือจะทำนาแค่ร่องเดียวเนี่ยแปลง เนี่ย แค่ร่องนี้นู่นคนงาน อาซูมเข้าไปไปตัดไผ่ โน่ เห็นชะแวบชะแวบชะแวบแดงๆเนาะให้คนงานไปตัดไผ่มา นั่นคือคลองสาธารณะ ถามว่าตรงนี้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่นาถมให้เป็นไร่ ไม่ทำนา เนี่ยลงมาทุเรียนก็ลงมาทดสอบหมด ทดสอบ ทุเรียน มะพร้าว ฝรั่ง เนี่ยอย่างต้นนี้ แตกสวยงามดี เนี่ยความเจริญเขา ประมาณสองอาทิตย์ ต้นไหนกิ่งกำลังอ่อนกำลังเหมาะในการแตกกิ่งเขาก็แตก สวยอย่างเงี้ย แต่มีศัตรูมาแล้วนี่คือเพี้ยแป้ง ทุเรียนลงมา เนี่ยอย่างนี้ก็แตกดี กำลังสร้างพุ่ม ทุเรียนลงมาตลอดแนวครับแนวนี้ ทดสอบ ถ้าแล้งนี้เขาไม่ตาย น่าจะสับทั่วสวนทั้งหมด ใส่ทั่วสวนทั้งหมดอันนี้ออกใบอาการเหลืองๆหน่อยๆเพราะว่าเขาที่ผ่านมาระบบน้ำยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีระบบน้ำแต่เดินท่อมาไว้แล้วรอตัวนี้ลงไป ปล่อยตามยถากรรม บางต้นก็เหลืองบางต้นก็เขียวปกติเนี่ยแตกสวยดี ถือว่าภาพรวมแล้วโอเค สองอาทิตย์ นะ เนี่ยสองอาทิตย์ ภาพรวมถือว่าดี เนี่ยมีดอกอย่างเงี้ยก็ต้องทิ้ง สลัด ทิ้งมันยังไม่เอาต้องสร้างความแข็งแรงให้ต้นเขาก่อน ต้องใช้กรรไกรเดินหนีบออกแล้วเนี่ยลงมา ทุเรียนตลอดแนว ขึ้นไปนู่นไปจุดที่สวนข้างบนเลยบ่อขึ้นไป นี่คือการทดสอบ อันนี้ก็จิมจู พี่สาวทำมาให้เอามาไว้กลาง หงเป่าสือ ฝนตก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  ถ่ายกลาง กลางฝนเลย นะบางต้นก็ใบไม่ไม่ร่วง บางต้นก็ร่วงหน่อยการปลูกใหม่ก็ต้องมีมั่ง อันนี้กลางแดดเลยนะแรงแรงนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงจะทำร่มให้ไหมก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ถ้าทำร่มสแลนก็คงหมดไม่น้อยเนี่ย หงเป่าสือกำลังสวยแตกดี เนี่ยอย่างเงี้ย พร้อมที่จะเลจะจะเจริญแล้ว เนี่ย อันนี้คือนกหยิบ นกหยิบมาปลูกผสมผสานดู ระหว่างสายพันธุ์ทุเรียนบาง ปลูกอยู่สามสายพันธุ์ตอนนี้นกหยิบ อ่า ไอ้นึกไม่ออกนึกชื่อไม่ออก หมอนทอง แล้วก็ นึกชื่อไม่ออกฝนเริ่มหนักแล้วนะจะได้ ปิด เพราะว่า ถือลงมานี่ไม่มีอะไรกันฝนเลยเดิน นิ่งๆเลย อันนี้น้ำ ท้ายบ่อลงไปหาคลองหานะ ปั๊มตัวนี้ เดินโยงไว้หมดละ โอเคนะจบคลิปไปแค่นี้ฝนตกแรงหนักขึ้นหนักขึ้น สวัสดีครับดูคลิปต่อไปติดตามคลิปต่อไปว่าจะได้ผลยังไงเดี๋ยวจะรายงาน ให้ดูให้ชมกัน จะสำเร็จ หรือเป็นแค่ อะไรก็ไม่รู้พูดไม่ถูก เป็นหนูลองยาพูดง่าย เป็นหนูลองยาให้เพื่อนๆดู อันนี้คือจิมจูทั้งหมด แล้วก็มีทุเรียน เสริมทุเรียนขึ้นมาสองฝั่ง เสริมขึ้นมา ดูว่าเรา เอาดินใหม่ๆขุดมาจากบ่อแล้วก็ซื้อเพิ่ม ขุดบ่อขึ้นมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปลูกเลย ภาพรวมถือว่าโอเค ถือว่า เป็นที่น่าพอใจ ในการเจริญเจริญเติบโต ในสองอาทิตย์ ขอจบแค่นี้นะครับรอติดตามคลิปต่อไป นะครับต้องเขียวทั้งสวน สวัสดีครับ